ข่าวแรกของเรานะคะมาที่นักร้องสาวใจบุญอย่างแคนดี้รากแก่นกันก่อนเลยนะคะ ที่เปิดใจกับ Gossip Star บันเทิง หลังไปช่วยเหลือป้ากบนะคะ คู่กรณีของพิมรี่พายนั่นเองค่ะ หลายคนต่างชื่นชมอย่างมากนะคะ หลังสาวใจบุญแคนดี้รากแก่น รีบยื่นมือเข้าช่วยป้ากบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าคู่กรณีของแม่ค้าออนไลน์พิมรี่พายค่ะ โดยแคนดี้ก็ได้เผยกับ Gossip Star บันเทิงนะคะ บอกว่าเห็นใจก็เลยเข้าช่วยเหลือป้ากบ แต่เลือกใช้วิธีสั่งผลิตน้ำปลาร้าแล้วก็มาไลฟ์ขาย ตามที่ตั้งเป้าไว้ก็คือจำนวน หนึ่ง ล้านขวดนะคะ เพื่อให้ป้ากบเนี่ยอยู่รอด ส่วนตัวก็คือเต็มเอ่อเต็มใจช่วยแบบไม่คิดอะไร แล้วก็ไม่สนใจด้วยค่ะว่าใครจะมองว่าหิวแสง
กลายเป็นแม่พระกลายเป็นธิดาปลาร้าแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แคนดี้ช่วยคนนะแต่เป็นครั้งแรกที่ช่วยแล้วได้กระแสสังคมที่เขาอยากช่วยเหลือด้วยเขามาร่วมสมทบกับเราการช่วยเหลือคนนะช่วยเหลือยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าใครรู้จักแคนดี้รากแก่นจะรู้ว่าใครเข้ามาอีหลอบเนี้ยคือแคนดี้คือช่วยหมดเลย <laughs> เรามีคติอย่างเดียวคือเราจะไม่ช่วยด้วยการโยนเงินให้เราจะช่วยด้วยการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาไปต่อชีวิตเขาได้เรารู้เลยว่าพี่กบเนี่ยคือเขาพูดความจริงพี่กบเขาทุกข์จริงพี่กบเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆเพราะแคนดี้เชื่อว่าหนึ่งล้านขวดแรกเนี้ยเป็นหนึ่งล้านขวดที่คนทั้งประเทศพร้อมใจกันอยากจะช่วยพี่กบเรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรแค่นั้นเองใครจะมองว่าเราเกาะกระแสหรืออะไรก็ก็เรื่องของเขา